สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับผมกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ แล้วก็นิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับงวดประจำวันที่ 24 นะครับเดือน 7 2566 นะครับผมเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับผมแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่นะครับเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองก็แอดมินใจดีนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นิเคอิ VIP นั้นหลุดนะครับพี่ๆต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้ผมลงรอบ VIP นะครับปกติไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารับชมแนวทางของวันนี้เลยนะครับพี่ๆรอบแรกก็เราไปรับชมในรอบ VIP ก่อนนะครับ VIP นะครับในรอบเช้านะครับวันที่ 24 ผมให้วิ่ง 9 รูด 5 นะครับตัวเน้นตัวเจาะ 50 57 95 นะครับ ส่วนในรอบบ่ายผมให้วิ่ง 1 รูด 7 นะครับตัวเน้นก็ 14 72 74 นะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ สำหรับในนิเคอิเช้าบ่าย VIP นะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับพี่ๆในรอบปกติของวันจันทร์นะครับ ก็ ผมคิดคำนวณจากสูตรผลที่ออกของวันศุกร์นะครับพี่ๆเนาะก็พี่ๆท่านใดยังไม่มั่นใจก็นะครับก็รับชมเป็นแนวทางก่อนนะครับสำหรับหุ้นนิเคอินะครับ ในรอบเช้านะครับผมได้ เลขวิ่งผมให้ไปที่เลข 6 นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข 9 นะครับผม 90 93 98 61 63 69 นะครับ เม็ดเดียว 693 นะครับผม อันนี้ในรอบเช้านะครับในรอบเช้าปกติ ตัวเน้นของเราก็ 93 90 69 นะครับผม ส่วนนะครับในรอบบ่าย นะครับในรอบบ่ายเลขวิ่งนะครับผมให้วิ่งไปที่เลข 3 สายรูดให้ไปที่เลข 8 นะครับ 80 82 85 32 35 38 นะครับ เม็ดเดียวให้ไปที่ 382 นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับเนาะ ในรอบเช้าให้วิ่ง 6 รูด 9 นะครับ ตัวเน้นก็ 90 93 69 ในรอบบ่ายให้วิ่ง 3 รูด 8 นะครับ ตัวเน้นก็ 82 85 38 นะครับ ท่านใดที่ชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อันนี้ใน รอบปกตินะครับ ส่วนในรอบ VIP นะครับ หน้านี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ก็ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ